โอเคครับผมและในวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเปิดตัวรถใหม่ครับเป็นรถไถใหญ่เป็น DLC ที่ผม เพิ่งซื้อไปนะครับผม เดี๋ยว แต่ว่า DLC ที่ผมจะซื้อนี่ก็คือ <laughs> คือ DLC ของ รถคันนี้มันอยู่อีกแมปหนึ่งเนาะ มันเป็น DLC ของรถไถของแมปที่ใช้ map ที่ไถนาท่านผู้ชม map ที่ทำนานั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อก map นั้นผมก็เลยเอามาเปิดตัวใน map mod ก่อนนะครับผม map DLC ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือมัน skip เวลาไม่ได้โอ้โหนี่ก็เราซื้อไปเราก็จะได้2คันนี้ครับผมแค่2คันเท่านั้น2คันเท่านั้นนะครับผมซื้อ DLC ได้2คัน แล้วก็อุปกรณ์ไถแล้วก็ได้ map เนาะได้ map นะครับผมซื้อ ได้แค่นั้นเอง นะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวนะครับโอ้โหถือว่าสวยงามมากๆเลย มาคือมันจะคล้ายๆกับ รถที่อยู่ในเกมฟาร์มอะเนาะ เห็นไหมโอ้โหใหญ่มากๆเลยอะโอ้โห ดูเครื่องเลย เครื่องนี่สุดยอดเอ้ยไม่ใช่เครื่องโอ้โห เกลือโอเคเดี๋ยวดูนี่เนาะดูการแต่งของเขา ใส่เครื่องแรงๆเลยเกียร์ speed โอ้โห มาโอ้โหแม่ คือ มันแต่งได้น้อยมากๆอะเนาะ โอ้โหแล้วดูล้ออันนี้ใส่ล้อคู่นะครับ ผมใส่เป็นล้อเดี่ยวแล้วกันนะท่านผู้ชม คือผมไม่ชอบเลยคือมันแต่งได้น้อยจริงๆครับมันเนี่ยโอ้โห ใส่อะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ เปลี่ยนสีได้นะครับผม เปลี่ยนสีได้ก็ถือว่ายังดีวะเฮ้ย ไม่เลวอะฮะ สีเหลืองแล้วกันเนาะ ก็ยังถือว่ายังไม่เลวนะครับผม เปลี่ยนสีได้ เอานกอินทรีแล้วกันนะมึง พี่จะให้อะไรผมมาพี่ก็ให้มาเถอะผ้าม่านมันจะบังตาแล้วเปล่าเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้มีกระจกด้วยนะครับผม เฮ้ยข้างล่างมีแต่งโอ้โหจะใส่แบบเพื่อ โอ้โห ใส่ให้ก็ได้ ออฟโรดเยสเขียนว่าออฟโรดด้วยว่ะ ผมใส่มาให้ก็ได้ลูกพี่ อันนี้สวยป่ะ โอ้มีนก โอ้มีอะไรด้วย อะไรเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ปูเหรอเนี่ยเอาใช้ปูปะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้ยมีงูด้วยเฮ้ย เฮ้ยเอางูดีกว่างูเห่าดีกว่าวะ งูเห่าแม่งโอ้โหแม่งแต่งได้น้อยชิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย มันแต่งบ้าอะไรแต่งได้น้อยชิบหายเลยเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือ ไม่ใช่มอดนะ คันนี้คือไม่ใช่มอดนะเป็น DLC นะครับผม ดูว่ารถจริงเนี่ยรถที่เป็น DLC ของตัวเกมแท้ๆเนี่ยมันทำได้สวยขนาดไหน โอ้ยสวยมากเลยนะ ดูภายในกันนะครับผมโอ้โหหันลงได้แค่นี้เอง โอ้โหเดี๋ยววันนี้ไปเชื่อน้ำท่วมครับเดี๋ยวเราเอาไปเอาพ่วงก่อน โอ้โหเดี๋ยวเปิดตัวเลยครับผมเปิดตัว แค่นั้นแหละ เปิดแค่นั้นแหละตัว เปิดตัว DLC นะครับผมอันนี้ถือว่าสวยนะสวย แล้วก็ mod ไม่มีนะไม่มี mod เลยรถคันนี้คือไม่มีใน mod เลยผมหาแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่มีใน mod เลยนะครับผม เฮ้ยขับดีว่ะขับดีกว่าในเกมฟาร์มว่ะ ขับดีเอ้ยพี่ทำไมมือพี่ทะลุอ่ะเฮ้ย ขับดีนะขับดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้ามาแรงๆนี่เราจะเลี้ยวไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผม กลับรถก่อนแล้วกันนะครับ มาดูว่าเราจะลากอะไรได้บ้าง เฮ้ยขับดีว่ะเฮ้ยขับ ผมยอมรับเลยว่าขับดีจริงๆ feeling นี่คนละแบบเลยครับคนละสไตล์กับ ในเกมฟาร์มเลยครับผม อ๋อใส่ที่ไถได้ด้วยอ๋อแล้วผมจะไปไถไหนล่ะพี่เอ้ย ไม่มีแปลงไถอะลูกพี่ แม่ไอมีแปลงไถแม่งก็ไปปลดล็อกสักทีโอ้โห จักจะให้ผมไปไถไหนเนี่ย เอาเป็นพ่วง6 ล้อแล้วกันเนาะ อ๋อ ใช่ปะใช่อันนี้ปะ ใช่อันนี้ปะอันนี้เป็นพ่วง10 ล้อไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเอาเป็นพ่วง10 ล้อมาก็ได้อะ <laughs> เสียงแต่สุดยอดเลยว่ะ เสียงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ยิงปืนดังปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โห เดี๋ยวผมจะ อ๋อนี่มันเป็นโอ้โหดูสภาพทางเราเคยไปด้วยเหรอวะ โอ้แล้วมีพ่วงตรงนี้ด้วยมีผวงเอ้ยไม่ใช่พ่วง โอ้มีภารกิจตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปกู้ภัยนะโอ้โหสภาพโอ้โหมีรถจมน้ำตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม โอ้แล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ยโอ้โห อ่ะเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม มันมีคลองตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ อ๋อมีคลองยาวไปเลยนี่มา ไม่รู้ลึกหรือเปล่านะ ผมจะอ้อมมาฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็มาลงคลองโอ้โหแล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้โหสภาพทางเอางี้เดี๋ยวผมมาซอยนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห ไป คือผมแน่นอนว่ามันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับผม หรือว่าเราจะลัดไปอย่างนี้ถ้ามาทางนี้มันเร็วกว่านะ ผมมาทางนี้แหละมันเร็วกว่านี่มาข้ามสะพานตรงนี้เลย ผมตรงมาเลยท่านผู้ชมมันเร็วกว่า ผมมองว่ามันเร็วกว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปกู้ภัยกันนะครับผม <laughs> เสียงแต่สุดยอดเอาเปิดตัวอีกรอบก็ได้แล้วเปิดตู้ นี่เป็นไง เฮ้อเดี๋ยวอ้อเดี๋ยวข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับผมน้ำแถวนี้ยังไม่ลึกสักเท่าไหร่เฮ้ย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  อย่าดิอย่าดิลูกพี่อย่าดิ โอ้โหลุยลงลุยนงลุยน้ำอะไรสบายเลยครับผม โอ้โหน้ำโคตรใสอะเนาะ น่าเล่นดีว่ะ โอ้โห DLC สุดยอดนะครับผมคันนี้ K7M นะครับผมนี่โอ้โหสุดยอดเลยว่ะต้องท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ดีดีดีคันนี้ดีแล้ว feeling การขับเนี่ยไม่เหมือนเกมฟาร์มนะไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนเกมฟาร์มนะ ขับโคตรดีครับผม เอาเฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยเฮ้ยลูกพี่เอ้ย พี่ไหวปะเนี่ย ขอบคุณครับมีโอกาสจะในละคุณ ทำไมมันดูแบบว่าอืดๆยืดยาดยืดยาดอย่างนี้วะเราเวลาเราวิ่งในน้ำอ่ะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรอ่ะ ล้อนี่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะลายล้อเปลี่ยนไม่ได้นะล้อนี้ล้อเดียวนะ อย่างที่บอกว่า DLC มันเน้นสวยเน้นสมจริงครับแต่ว่ามันไม่เน้นแบบว่าตกแต่งได้เยอะโอ้โหดูรายละเอียด ใส่มาโคตรดีนะครับแต่ว่าลงรถไปดูไม่ได้ <laughs> ดูดิพวกสายไฮโดรลิกสายพวก เชื่อมต่ออะไรโคตรดีนะครับผม แต่ว่าไม่สามารถลงรถไปดูได้นะครับผมอันนี้คือแย่ครับ แล้วคลองนี้ อ๋อวิ่งมาสุดตรงนี้โอเค ถ้าแบบว่า ทำให้วิ่ง ทำให้ลงรถเดินลงไปดูรายละเอียดได้จะดีมากๆเลย โหแล้วเจอโคลนคือแบบ เจอโคลนก็แบบว่า อืดเหมือนกันนะ หรือว่าเป็นที่ต่อพ่วงก็ไม่แน่ใจนะครับผม อืดเหมือนกันอืดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะดีไปซะทุกอย่างนะครับผม แต่ก็ถามว่าแรงไหมแรงนะครับผมผ่านได้ผ่านครับ ผ่านเลยเนี่ยมันผ่านไปได้ทุกอย่างเลย นะครับผม ทางนี้ผมไม่ไปอ่ะผมไปริมคลองอ่ะ คลองน้ำแห้งอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ครับผม นี่เลยนะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่รถดำ นี่เบียบแต่ใส่เฮ้ย นี่ เป็นไงเสียงแต่พี่เป็นแบบผมไหม เฮ้ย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  ลึกไปลึกไปลึกไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยหน่อยสนับสนุนหน่อยโอ้โหมึง พี่จะไปเกาะ พี่จะไปเกาะต้นเล็กๆทำไมต้นใหญ่ๆก็มีโอ้โหเกาะไม่ถึงอีก มันเกาะไม่ถึงอะดิท่านผู้ชมแมงวันที่ไหนวะเนี่ยโอ้แมงวันตัวนี้มันอยากตายหรือไงวะมันมาตอมอะไรบ้าอะไรผมเนี่ย โอ้โหตรงนี้แม่งโคตรลึกเลยท่านผู้ชมเอ้ย แล้วใครจะไปรู้ว่ามันจะลึกขนาดนี้วะเนี่ยเอ้ยแต่พี่ก็ไปได้นะลูกพี่เนาะ ล้อใหญ่ขนาดนี้ไปไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ นี่เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นแมงวันไหมในกล้องเนี่ยมันมาบินอะไรของมึงเนี่ย ไอ้บ้าเนี่ย เฮ้ยมึนชิบหายเลยแมงวันตัวนี้ ไปครับผมไปครับ อุ้ยโอ้ยกระชากเลยอ่ะอุ้ยผมไม่ได้จะขึ้นไป อะไรมันกระชากบึกเลยอ่ะ ตรงนี้มีพ่วงด้วยนะครับผมมีรถไถนะครับผม รถไถแต่ว่าไถไม่ได้ โคตร <laughs> โคตรมึนอ่ะเป็นเกิดเป็นรถไถแต่ว่าไถไม่น่านี่โคตรแบบว่าเสียศักดิ์ศรีนะท่านผู้ชมเนาะผมว่าไหม อันนี้รอยรถนะครับผม รอยรถใหญ่ที่เราวิ่งไป ผมกำลังวิ่งตามครับผมกำลังวิ่งตามรอยรถใหญ่ครับ ดูดิแม่ลมแบบ โคตรสมจริงอ่ะ ดูดิ ผมอยากให้เกมฟาร์มทำแบบนี้ได้จัง ดูดิ คือมันโลมแบบสมจริงมากเลยอ่ะ ก็คือล้อเราไปตรงไหนมันก็ยุบไปตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ ใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆ ไปครับทุกท่านครับ ก็ถ้าเจอนาลมๆแบบว่า เจอคนเป็นนาลมๆมันจะไหวปะเนี่ยท่านผู้ชม นี่อุ้ย ถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นนาแล้วก็มีน้ำเป็นนาน้ำอ่ะเป็นนาน้ำอ่ะแล้วก็มีโคลนลมๆอ่ะแล้วก็แบบว่าเอารถไถไปไถแบบลมๆจมๆอ่ะ มันจะมันขนาดไหนแล้วก็แบบว่าเอารถเกี่ยวเป็นล้อแท็กอ่ะตีนตะขาบอ่ะล้อแท็กอ่ะ นะครับผม แล้วไปเกี่ยวตรงนาน้ำที่มีน้ำแบบมีโคลนลมๆในเกมเนี่ย โอ้โหผมว่าแบบ คือสวรรค์โปรดเลยอ่ะคือแบบเกมในฝันเลยเนาะ เหลืออีกนิดเดียวนะ SnowRunner อีกนิดเดียวคือมี map นาละแต่ขาดอย่างนึงคือนาน้ำครับผม นาน้ำเนาะขาดอย่างเดียวเลยคือนาน้ำเนาะคุณผู้ชม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะทำได้แล้ว เย้โอ้ไม่ลึกไม่ลึกแหมก็นึกว่าจะลึก ขาดอย่างเดียวเลยคือนาน้ำนะครับผม มาดูกันว่าพี่เขาจะทำได้หรือเปล่านะครับผมภาวนาขอให้มีนะครับ คือยังไม่มีมอดไทยนะครับทุกคนในเกมนี้เนาะยังไม่มีมอดไทยเนาะ โอเค เดินทางกันได้ลอยเดินทางกันได้ลอย เฮ้ยมึง ต่อยมันได้ไหมในแมงวันตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ย เดี๋ยวนะผมจะ อาจารย์ผมจะ เดินทางตรงมาสู่ถนนเส้นนี้เลยนะครับทุกคน คือเราต้องขึ้นมาบนเนี่ยแล้วก็วิ่งตรงมานี่แล้วก็ไปขึ้นถนนเส้นนั้นโอเค มันก็อาจจะดูไกลนิดนึงนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันลึกหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะลึกเพราะว่าผมมองเห็นทางอยู่ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับผม อ๋อผมมองเห็นดินอยู่นะครับผมตอนนี้คือมองเห็นดินอยู่นะ ไม่ถือว่ากับโอ๊ย เฮ้ย มันอะไรเนี่ย เฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยแมงวันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ตบแม่งเลยเนี่ยตายไปเนี่ย ไอ้นี่แม่งมึนชิบหายเลยโอ้โห เล่นเกมมันเป็นสุขแล้วเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยโอ้ เฮ้ย เมื่อกี้ตบไหมไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่า <laughs> น่าจะได้ยินแหละ โอ้โห อะไรวะแม่ ยินตอมเห็นกูเป็นขี้หรือไงวะเนี่ยพี่ไม่ใช่ ตอมเป็นขี้เลยปะโถ ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะลึกนะ คือผมเอารถคันนั้นมาเนี่ยผมปีนขึ้นตรงนี้ท่านผู้ชม ผมปีนขึ้นข้างหลังเนี่ย สกิปเวลาก่อนจะได้แบบว่าไม่ต้องมืด คือผมคิดว่ามันจะลึกไงแต่ โอ้ยแต่แม่งโลมว่ะไม่แข็งว่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นข้างหน้านะ เอ้ยไม่ลึกนะแต่โลมว่ะไม่แข็งไม่แข็ง นั่นๆมองเห็นดินอยู่ ถ้ามองเห็นดินก็คือไปได้นะครับผมเฮ้ย โหน้ำมันเราเหลืออีกเยอะอยู่ เหลือครึ่งถังนะครับผม โอเคครับไปเรื่อยๆครับผมนะ เอ้ยกาพวกนกพวกกา ลบน้อยลบน้อย ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเอียงๆแต่ว่าก็ไปได้อยู่นะ แต่ผมมองว่าเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ เฮ้ยแมงวันหายไปแล้วว่ะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องเอาทีละล้อขึ้นนะ ต้องเอาทีละล้อขึ้นว่ะ เอ้ยอย่าคว่ำนะลูกพี่อย่าคว่ำแน่คว่ำแน่ไปอย่างนี้คว่ำแน่ เย็นเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้แล้วล้อซ้ายมันโหลมมาดิ ล้อซ้ายโหลมล้อขวาแข็งนี่คืออันตรายนะครับคว่ำได้เลยนะ คว่ำได้เลยนะอันตรายนะบอกไว้ก่อน ขึ้นได้ขึ้นนะขึ้นได้ขึ้นนะ ขึ้นได้ขึ้นนะ โอเคเกาะครับผม ดีที่มันมีสลิงครับ โอเคครับผมขอบคุณครับที่โอกาสจะในละคุณ เนรคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ ไม่ใช่เนรคุณธรรมดา ไปกันเลยไปกันเลย โอ้เฮ้ย อย่าดับดิ <laughs> พี่จะดับทำไมเนี่ย เอาละเราไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหจะหมดเวลาแล้วว่ะ เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะลึกเนาะ อันนี้มันผมใส่เกียร์ออโต้อยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะตรงไปนะท่านผู้ชมนู่นตรงไปขึ้นสะพานตรงนู้นล่ะ ไม่รู้สะพานพังหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เราก็จะขึ้นเขา เกียร์3แล้วครับผมเกียร์4ไปแล้วครับ เจอทางดีๆโหนานๆจะได้เจอทางดีๆกับเขาสักหน่อยนึง ปะโถเอ้ย เอาละไปกันเลย ต้นไม้เยอะจังวะ โอ้หลบอุ้ยหลบไม่พ้นบ้าเอ้ย ใจเย็นๆดิ เอาละไปกันเลย นี่ไงเราเจอทางแล้วโอ้ยอุ้ยมันหักไม่ไปอ่ะ คือมันขับยากมากนะ feeling การขับมันไม่เหมือนเกมฟาร์มนะเกมฟาร์มหักคือหักนะเกมนี้ครับบางทีหักยังไม่ไปเลยมันจะแรงมันจะถ่วงไปข้างหน้า สมจริงมากมันสมจริง เฮ้ย อุ้ย ขับรถบ้าบออะไรวะเนี่ย ถ้าไม่มีไม้เมื่อกี้ผมว่าผมร่วงแล้วนะเมื่อกี้นะ ขับรถบ้าบออะไรวะเนี่ยอุ้ยดูสะพานนี่แบบ ยุบอุ้ยดู สะพานแบบยุบตามแรงเราเลยอะเนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะเดินทางไปที่ มันมีคือมันคืออะไรวะตรงนี้เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเนาะ คือมันมีที่เปิดจุดด้วยแหละ ที่เปิดจุดก็อยู่ตรงนี้เนาะ ท่านผู้ชม เลี้ยวขวาไปน่าจะถึงครับหรือไม่ก็วิ่งตามคลองไป หรือว่าเราจะไปเปิดจุดก่อนวะเอาไม่ผมจะไปช่วยน้ำท่วม แต่ว่าเวลามันหมดแล้วดิเดี๋ยวเอาไว้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม อุ้ยโอ้โห โอ้โหลงอย่างนี้เลย แม่ผมก็คิดว่ามันจะลงได้ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ